สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาตื่นเช้ามาหน้าตาเพิ่นล้างนะพี่น้อง พอดีเห็นอ้ายเพิ่นตักน้ำหดหมากพริกอยู่ เฮาก็เลยย่างมาเล่นนำเพิ่นเนาะ <coughs> ตื่นเช้าอีหลีพี่น้อง บรรยากาศดี อากาศก็ดี วิวก็สวยพร้อมพี่น้อง ตามท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดหยังเฮ้ย ห้วย แต่เช้าแท้ สวยบ่ มีไฟบ่เลย ปล่อยไฟมาแล้วบ่นี่ ฮะ บ่ ห้วย เฮาก็ย้านคือกันเด้อ เข้าไปเบิ่งก่อน
งามปานใดเฮ้ย
เถอะ
เบิดอันค่าประมูลมันแหละ บ่งามปานใด
ส่ำนี้แล้ว
เบิดงบ
เบิดงบแหละ หมอนี่
เอางบส่ำนี้แหละ
เพิ่มซะอีกติ เฮาว่ามันเบิดส่ำนี้แล้ว มันใส่หมากเลย
แต่ว่า
เออ
ว่าใส่หมากกัน ใส่ปุ๋ยหมากเข้าไปอีกจะแห้งเต๊ก
ห้วย
อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยหมากนี่
เออ
งบเบิด
ก็เดี๋ยวมีเร่งปุ๋ยตอนมันเป็นหมากอีก
เออ เร่งแล้ว เร่งครับ บ่แม่นปุ๋ยหมากติ
เออ
ปุ๋ยธรรมดานี่ ปุ๋ยรถอีแตนธรรมดา
มันบ่ถืกสูตรมันเนาะ
เออ ธรรมดามันเป็น เริ่มสิเป็นหมากแล้วใส่โลดปุ๋ยหมาก หมากก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า อันนี้แค่เอามาธรรมดานะ ใหญ่ก็บ่ใหญ่ บ่ดี รกอยู่บ่
รกนั่นแหละส่ำนี่
ลองเบิ่งว่าปลูกเบิ่งเทื่อหน้ามันพาดีเนี่ย ถ้าปลูกหลายกว่าเก่า ปลูกทั่วปีอีกนะพี่นะ
มาเบิ่งวิธีเพิ่นเอาน้ำขึ้นมาหดหมากพริกเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่ ใช้ไดโว่จูบขึ้นมาแต่พุ้นเลย
โอ้ย จุ่มเลย
ป๊าดโธ่ เพิ่นเฮ็ด ใช้ไดโว่จูบขึ้นมาเลยพี่น้อง สูบขึ้นมาเลย หิ้วเลาะหดเลย
ปลายเดือนนี้นะ กำลังหางแดง ที่นะสงกรานต์นะ
สิเหิงแท้บ่ อาทิตย์เดียวก็ได้แล้วเฮา 2 อาทิตย์ไป
มันอันน่ะ ใกล้น้ำมันแห้ง เผาไหม้มันก็ดอก
ว่ามันบ่มีแนวมุงเฮ้ย
เออ ธรรมดามีแนวคุมเนี่ย คุมคือ
เอาผ้ากันแสงมามุงไว้ คุมไว้
คุมไว้นี่แหละ มันได้กันแมลงเพราะ
ปลูกได้จักเดือนแล้วเฮ้ย
เดือน 3 เดือน 2 เดือน 2 เดือน 2
เดือน 2 สากลบ่
โอ้ เดือน 2 อะนะ
เออ
เดือน 2 ลาว
ก็สิได้ประมาณ 3 เดือนค่ะ
สอง เออ สามนี่
3 เดือน
เดือนที่ 4 นี่เก็บเนี่ย สี่ก่อน ลมมาเห็นมัน
หว่าง 2-3 มื้อนี่วะ ลมแฮงอีหลีเด้ หว่าง 2-3 มื้อ อ๋อ พายุเข้า
ลองไปกินเบิ่ง โอ้ หมากดิบนี่เผ็ดนะ
เผ็ดหรอวะ
เผ็ดขนาดแม่งอนเนาะ
หมากพริกหยังก็หมากยาวๆ นะ กินน่ะบ่เผ็ด
เออ
ป้าโธ่ กัดหมากยาวอยู่ว่าคืบ คืบนิ้วชี้พุ้นนะ กัดนี่ห้วย สองเทื่อเท่านั้นแหล้วมันบ่เผ็ด
พริกขาวนะบ่
เออ พริกขาวนั่น
ขาวบ่ได้เผ็ดนะ
หมากยาวๆ น่ะ
ตัวนี้เผ็ดนะ
โอ้ย
ลองไปกินหวานนี่ ซุมมันหักเลย อ่ะ ซุมขนาดบ่ได้แดงเด้อนะ หมากเขียวๆ นะ ซุมมันบ่ทันสุก
ฮั้วเพิ่นก็เอาลวด เอาลวดเฮ็ดพี่น้อง ลวดแบบใช้ไฟซอดเอาเพิ่นเฮ็ด
ทันสมัย
โอ้ บ่ต้องไปหาตัดไม้เพิ่น
ทันสมัย นำสมัยเขา
งัวมาตำนี่สะเดิดโลดแล้ว เต้นดงโลดแล้ว
เอามาล่ะ พริกนี่
<coughs> ห้วย มาหล่าอาจสิได้ดี
ราคาสูงๆ เลย ใครได้เผื่อสิเห็นการลงทุนแหน่จักหน่อย
เบิ่งต้นกระดกเด้นี่นะ เบิ่งดูนี่ โอ้ ว่ามันบ่ดกเด้อ ถ้ากระแซมขึ้นก็มี พริกดกอีหลีพี่น้อง อยากว่าต้นละ 100 หมากพุ้นแหละนี่ เฮ้ย เออ ต้นหนึ่งเป็น 100 บ่หลุดนะ 100 ขึ้นแล้ว ต้นนี้เนี่ย 100 ขึ้นนี่นะ ต้นนี้นะ
100 หมากก็บ่ได้หลาย
บ่หลายบ่
100 ปลายแล้วต้นนี้
เออ
นับเบิ่ง 100 200 จ้ะ 100 หมากก็สิบ่ได้บ่โลหนึ่ง
จักแล้ว คันดิบนะได้ดอก
ว่าเฮาขายดิบเด้
ขายดิบบ่
ขายดิบเลยเด้นี่ ดิบแล้วมันสุก มันสุกแล้วมันก็ขาย บ่ได้ขายแห้งเด้ ตากแห้ง ราคาดี ขายได้ ขายก็ได้โลละ 100 ขายได้ 200
โลละ 100 ก็พอแล้วนะ
เออ โลละ 100 ก็โอเคอยู่ มันเข้า ขายนี่โล 50-60 พัน ขายช่วงหล้านี่แหละนี่ ช่วง
เออ
นี่ก็สิบ่ได้บ่ 50 ได้ 50 นี่ก็โอ้ย ไปนะ บ่ได้ต่ำเด้ เห็นบ่ของอีตี ในโพนมันน่ะ เห็นบ่ ในสวนน้อยมันน่ะ
เออ
เอาไปปลูก เห็นเพียงคอกูบ่ กินตลอดนั่นน่ะ มันดกแต่แล้วนี่
เห็นต้นซำนี่แหละ คิดเห็นตอนแว่นสมดอกพริกเนาะ เฮ้ย
โอ้
อยู่บ้านประกอง โอ้ย
ตาย
นั่งคานไปแถวคูหมากพริกเขาอะ ง่าหักก็บ่ได้อีก
ยายแหลม ยายแหลม
แท้มีปุ๋ยดอกมาสีดตอนอันมันเป็นหมากนั่นนี่ ให้มันจับ
เออ ปุ๋ยหมาก นี่มันดอกหล่นกันหล่นอันนั้นมันสิซื้อดอก
หล่นเลย ตัวมันจับแล้วนะวะ
เออ มันอะไร นี่หมากมัน ดอกอันนั้นมันสิซื้อดอก
จักแล้ว
ดอกเมียดอกผู้มันน่ะเนาะ
บ่แม่นดอก
อ้าว มันบ่ได้เป็นหมากเนาะ ดอกมัน
<laughs>
คันมันหล่นหมดทั้งขวัญมันน่ะแม่น อันนี้มันหล่นแต่ดอกขาวมันน่ะ มันหล่นแต่ดอกขาวมัน เออ หมากมันก็บ่ได้หล่นดอก ขวัญหมากขวัญดอกมันน่ะ
มันจับแล้วเลย เห็นบ่เนี่ย ดอกมันก็หล่นออกแล้ววะ อีกอย่างมันก็ถืกแดด แดดไหม้มันโพด
งบหลาย ใช้ทุนหลาย คันสิซื้อแนวคลุมมากัน คลุมหนึ่งเบิด
ซื้อปีเดียวเท่านั้นแหละ ปีต่อไปเขาก็กู้ไว้ล่ะ <coughs> หน้าที่เขาสิมีมาให้พร้อมเนาะ
หน้าที่โครงการเขามาให้แล้ว
ทั้งผ้าคลุม ผ้ากันแสง แล้วก็ผ้าคลุมหญ้านะ
เขาบ่กล้าลงทุนปานใดนะ พวกโครงการเขา มันลงทุนมาให้เฮานี่ สมมุติ เฮาก็เฮ็ดให้คักอยู่ดอก บ่ให้หลุบดอก เขาเพียงว่าดูแลให้ซื่อๆ นะ ดูแลเก็บให้ หดให้ แนวนั้นเจ้าก็หักเอาค่าดูแล แต่ว่าฝากกันราคาให้เฮาได้
คือบ้านผักคองน่ะ <coughs> ดูแลบ่ได้ก็มันขาดทุน มันก็เป็นหนี้เขาอีกได้เฮ้ย ที่ว่าเขาเฮ็ดบ่ได้นะ
ไคแน่บ่
เออ
ตัดปัญหาเอง
อันนี้ไคอยู่ดอก
เขาก็บ่ได้ไปสอนเฮาอีก ได้บ่ได้ก็แล้วแต่เจ้า
แล้วแต่เจ้า เอ้ย อยู่พุ้นนะห้วย ปลูกหมากพริกเขาบ่ได้ บ่ถึงอันกิโลเขาคาดหมาย เขาก็หักเงินเจ้าอีกแล้ว เป็นหนี้เขาอีกแล้ว เข้าเนื้อนะ
ของยาฉีดก็อัน เฮาเฮ็ดเอาเองเบิ่งได้กว่า
เออ อันกระตุกนะบ่
เออ
ปาดโต เดี๋ยวไปเบิ่งถังนั่นนะ <laughs> บั้งฉีดยาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดเองเพิ่นว่า เออ ถังฉีดยาเพิ่นพี่น้อง <coughs> ถังหยังสิเฮ้ย ดำๆ นี่
นั่นแหละ ยา
เออ
ใบกะเดา ใส่น้
ำ เออ ปุ๋ยหมักเองบ่ เออ ยาอันฆ่าแมลง เออ
เหม็นบ่ให้เว้าเลยเหม็น
โอ้ย มานี่ ซั่นแมงไม้ได้สิ <laughs> หนี
ไขออกเบิ่งก่อน
บ่ได้
เรื่องเหม็นนี่บ่ต้องห่วง
พี่น้อง อากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า ตะเว็นขึ้น สีแดงๆ อยู่ทุ่งนายามเช้าอากาศดีๆ เห็นตะเว็นก่อนหมู่พี่น้อง ตื่นเช้ามาแล้วก็สายๆ เห็นโลดตะเว็น
ลมๆ หนาวๆ โอ้ ยังบ่เพิ่มครับ
มื้อนี้เฮามาเบิ่งอ้ายเพิ่นหดหมากพริกเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกเฮาว่ามาเบิ่งแหน่หมากพริกอ้ายเพิ่นว่า อ้ายปลูกหมากพริก อยากให้น้องมาเบิ่งหมากพริก ว่ามันงามส่ำใด เพิ่นเฮ็ดฝีมือเพิ่น มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งให้เนาะ แตงบ่เฮ้ย หมากถั่วยังอยู่ได้เฮ้ยมื้อน่ะ ตัวเอาไปกันนะมื้อน่ะ ตัวเอาไปขายมื้อน่ะยังอยู่ หากะตำมื้อคืนนี่ หมากพริกเพิ่นดกพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้มาเบิ่ง เพิ่นว่าหมากพริกดกขนาด
เก็บวานนี่หกเถื่อหนึ่ง แตง
เออ มีแต่ต้นดกๆ พี่น้อง มาทางนี้แฮงมีแต่ต้นดกๆ <coughs> มาอ้ายเพิ่นก็ให้เก็บหมากแตงเมือกินเพิ่นว่า <laughs> เก็บหมากแตงเพิ่นเมือกิน ก็เลยเก็บ เอาหลายดอก จักสี่ห้าหมาก พี่น้อง แตงเพิ่นพอดีกิน พอดีกินพี่น้องเอ้ย แตงเพิ่น นี่
ฉีดยาใหม่ ใส่ปุ๋ยใหม่ ขึ้นอยู่ได้ เฮ็ดนี่ได้บักแตง
ห้าหมากพอพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เฮามาถ่ายให้เพิ่นก็พอสมควรแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี